วันนี้เมื่อ เก้า ปีที่แล้วเกาหลีเหนือประกาศเข้าสู่สงครามกับเกาหลีใต้ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เกาหลีเหนือประกาศเข้าสู่ภาวะสงครามกับเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการ ฉีกข้อตกลงหยุดยิง สงครามเกาหลี และขู่ใช้ขีปนาวุธและนิวเคลียร์ หลังจากสหรัฐส่งเครื่องบินรบร่วมซ้อมรบกับเกาหลีใต้ ยังมีควันหลงจากเวทีประกาศรางวัลออสการ์อย่างต่อเนื่องนะคะ การประกาศผลเกิดขึ้นไปแล้วค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์ที่คนยังพูดกันต่อก็คือกรณีที่ดารานำชายยอดเยี่ยมวิลล์ สมิธได้ขึ้นไปบนเวทีแล้วต่อยหน้าพิธีกร หลังจากที่พิธีกรได้ล้อเลียนอาการป่วยของภรรยาเขาที่เป็นโรคผมร่วง อีกด้านหนึ่งก็มีคำถามกันอย่างมากนะคะว่าโรคผมร่วงนี้มีที่มาอย่างไร ขณะที่คนที่เข้าใจอาการนี้ก็ระบุว่าการที่พิธีกรล้อเลียนแบบนั้นเป็นเรื่องที่ไม่สมควร ติดตามจากรายงานค่ะ
เจด้า พินเกตสมิธ ภรรยาของวิลล์ สมิธ เธอเป็นดาราสาวที่เคยมีผมยาวสลวย สำหรับผู้หญิงส่วนใหญ่ทั่วโลก ผมคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงมีความมั่นใจ และช่วยเสริมบุคลิกภาพ แต่เมื่อหลายปีก่อนเธอป่วยด้วยโรคผมร่วงเป็นหย่อมๆ ซึ่งเธอไม่ยอมใส่วิก เพราะต้องการทำให้สังคมรับรู้และตระหนักถึงปัญหาของโรคนี้ ซึ่งมีคนจำนวนมากที่ป่วยเป็นโรคนี้
Type of degree, and they're not doing that.
อย่างแคนดี้โคเฮนหญิงสาวในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ เธอเป็นอีกคนหนึ่งที่ประสบปัญหาอย่างหนักจากโรคนี้ ผมที่ร่วงเป็นหย่อมๆทำให้เธอตัดสินใจโกนหัวและใช้วิธีสวมวิกผมปลอม ด้านเจฟฟรีย์ เอลเซนนีผู้บริหารของบริษัทที่ให้คำปรึกษา และดูแลผู้ที่มีปัญหาเรื่องเส้นผม บอกว่าวิธีการแก้ไขคือการนำ hairpiece มาปิดบริเวณที่ผมร่วง หรือไม่ก็สวมวิกทับ
Lace front
ซึ่งสาเหตุของโรคนี้เกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกายต่อต้านตัวเอง
on it. I have to say, guys, it's really comfortable to wear.
So alopecia is an autoimmune deficiency which, you know, women, men, children can all suffer from. Sometimes it's triggered on or, you know, onset by stress, could be brought on by androgens, it could be brought on sometimes even by a simple illness that's going on in the system. Nobody knows a cure for it. Um, there's not much that could be done at, at this stage.
ส่วนโคเฮนเธอเริ่มมีอาการผมร่วงเมื่อสิบปีก่อน ตอนนั้นเธอป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับตับและอาการแย่มาก เธอแทบจะกินอะไรไม่ได้ ต้องนอนซมติดเตียง ซึ่งช่วงที่ป่วยเธอไม่ได้สนใจเรื่องผมเลย จนกระทั่งเธอสังเกตเห็นว่า ผมที่ร่วงในห้องน้ำและบนหมอน มีเยอะมากจนทำให้เธอตกใจ และที่สำคัญผมไม่ได้งอกขึ้นมาใหม่ เธอยอมรับว่าการสูญเสียเส้นผมเท่ากับสูญเสียความมั่นใจไปด้วย แต่แล้วเธอก็คิดได้ว่าจะไม่ยอมปล่อยให้โรคนี้มาครอบงำชีวิตของเธอ
I just make the most of every day, and I get up every day no matter what, and I will put my makeup on and I will put my wigs on, and I, I feel good, you know, I feel good, and I try and feel confident. You know, like all women, doesn't matter if we, we have hair or no hair, you know.
จากนั้นโคเฮนตัดสินใจโพสต์เรื่องอาการป่วยและวิธีรับมือลงในอินสตาแกรม เนื่องจากเธอเคยเป็นช่างแต่งหน้ามืออาชีพ เธอจึงโพสต์วิธีการแต่งหน้าและการเลือกวิกผมที่เหมาะสม เพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่มีปัญหาเรื่องผมเหมือนเธอ ด้านเอลเซนนี่ซึ่งให้คำปรึกษากับคนที่เป็นโรคผมร่วงมาหลายปี ให้ความเห็นกรณีที่คริส รอค นักแสดงตลก พูดล้อเลียนเรื่องทรงผมของเจด้าซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจความรู้สึกของคนที่ป่วยเป็นโรคนี้
Society doesn't understand, you know, the pain that some of these women are going through when they lose their hair, because again, it's rapid. It could take anywhere from three weeks to two months, and you could lose every bit of hair you have on your entire body. So I don't think Chris Rock understands or knows what it's like to go through something like that, um, or he wouldn't have poked a joke in that, you know, in, in that type of arena. Uh, but at the same time, I think there could have been a better response from Will Smith with, you know, you guys should actually know that this is something my wife is going through, and there's a lot of other women that are going through it as well.
สิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีออสการ์ไม่ได้ทำให้โรคนี้ได้รับความสนใจมากขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้หญิงหลายคนที่เป็นโรคนี้มีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้น กล้าเปิดเผยมากขึ้น ในขณะที่บางคนมองว่าแม้การใช้กำลังจะไม่ใช่เรื่องดี แต่มันก็ทำให้คนเริ่มตระหนักว่าไม่ควรจะนำเรื่องรูปร่างหน้าตาของคนอื่นมาล้อเลียน